กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่องอ้ายทองออนทัวร์กันเนาะครับ ในมื้อนี้เนาะ กะมื้อนี้คิดอยากกินหมากเฟืองพี่น้องเอ้ย หมากเฟืองนะครับนี่ครับ มะเฟืองนี่แหละครับเนาะ มะเฟืองบ้านเฮานี่แหละครับ เห็นเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย ได้ไปปีนเอา ตอนไปปีนบ่ได้ถ่ายดอกครับ สงสัยหมู่สิแพ้ท้องพี่น้องเอ้ย เลยอยากกิน มาครับ มา มาลองกินนำกันครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอ้ายทองออนทัวร์เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ้ายทองออนทัวร์ด้วยครับเด้อ เพื่อที่เป็นกำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ช่วงนี้โควิดหลายครับ ไปไสบ่ได้ครับ อยู่แต่ในบ้านพี่น้อง ก็เฮ็ดงานเลิกงานมาก็อยู่แต่ในบ้านครับ มาครับ มา มากินนำกันครับมื้อนี้ มะเฟือง มะเฟือง หรือบักเฟืองบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง <laughs> อากาศมันร้อนหลายเนาะครับเนาะ นี่ฝนตกเลยครับ ฝนมามืดตึ๊บเลยบัดนี้ นี่แหละครับ ก็เลยหาหยังเปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะ เข้าท้องนะพี่น้องเนาะ มา มาครับ มากินนำกันครับ ว่ามันบักเฟืองหวานบ่แม่นตัวพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวแบบพอดีพี่น้อง ตาแกล้งเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มแล้วพี่น้อง ฝนมามืดตึ๊บเลยครับ ฝนกำลังตกลงเม็ดแล้วครับ มันตกมาก่อนหน้านั้นแล้วครับ ช่วงหนึ่ง แต่อันนี้ก็ยังมืดเลยครับ มีหลายพี่น้อง กัดดากไง มันไงพี่น้องเอ้ย พริกแก้ว พริกเกลือบ้านเฮาล่ะครับ ส้มอยู่ครับ แต่ว่าส้มหลาย ก็ขอเป็นกำลังใจพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเด้อ คนที่เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับเนาะ ทอนก็ว่าสู้มา <laughs> ปีกว่าแล้วพี่น้อง ปีกว่าแล้วครับ อยากค่อยๆไปนะครับเนาะ มันบ่มีอหย่างที่คิดว่าคิดปุ๊บได้ปั๊บหรอกครับ ต้องค่อยๆเป็นไปนะครับเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป มันบ่แม่นบักเฟืองหวานเลยพี่น้อง
ว้าว
ส้มอยู่ครับ แต่ว่าส้มหลาย ก็บ่แซ่บคือทุเรียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลูกนี้คืองามแท้ กัดดากกระบากกระนาว
Oh no!
แซ่บหลายพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไปไสมาไสยากเนาะครับเนาะ ลำบากคัก ดูแลเจ้าของนะครับเด้อ ทุกคน สิให้คนอื่นมาคุ้มครองเฮาบ่ได้หรอกครับ เฮาต้องดูแลตัวเองนะครับเนาะ คันเป็นไปแล้วมันก็ลำบากเนาะครับพี่น้อง 50 50 ละซ้ำ 50 50 ละครับ โอ้ย กินสามสี่หน่วยแล้วพี่น้อง ใส่มื้อแลงนี่คือสิบ่ได้นอนละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง เอาแบบบรรยากาศบักเฟืองตอนขึ้นต้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ดกคักครับ ของเพิ่น เพิ่นบอกว่าอยากกินก็ขนขึ้นเอาโลดเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็เลยเก็บมาพี่น้อง นี่กินบ่หมดก็สิได้เอาใส่ตู้เย็นไว้ล่ะพี่น้อง หาสิได้มาตำกินมั่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ